อ่าเดี๋ยวเราก็จะมาดูอ่าการเข้าหน้าตั้งค่าของ ZyXEL นะครับ EMG สองแปดแปดหนึ่ง T สองศูนย์ บี นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ZyXEL Co กับทาง ที โอ ที นะครับ ก็จะมี password ด้วยกัน สอง ชุดนะครับ ชุดแรกก็จะเป็นตัว password ที่อยู่หลังเครื่องก็จะเป็น ที โอ ที นะครับ ในกรณีที่เราใส่ ที โอ ที แล้วไม่ได้นะครับ ก็จะมี password อีกชุดนึงนะครับ password อีกชุดนึงก็จะเป็น ZYAD นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีแค่ สอง ชุดแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการเข้าหน้าตั้งค่ากันนะครับ ตัวนี้ผมมีการเซตในส่วนของ ไอ พี ไปแล้วนะครับ ก็การเข้าหน้าตั้งค่าสำคัญก็คือตัวการใส่ password นะครับ ZYAD หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็ตัวโค้ดข้างล่างนะครับ โค้ดข้างล่างนี่สำคัญนะครับ ก็ต้องดูนะครับ เจ อี นะครับ W W ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ Z ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็หกนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราใส่ถูกก็จะเข้าได้นะครับ ทีนี้คือจุดสำคัญเนี่ยมันจะมีอยู่ สอง อย่างนะครับ โค้ดข้างล่างเนี่ย ตัวเล็กตัวใหญ่ต้องสังเกตดีๆนะครับ บางที N แบบเนี้ยเราไม่รู้ว่าเป็น N เล็ก N ใหญ่นะครับ ดังนั้นถ้าเราไม่มั่นใจเราก็สามารถ เขาเรียกว่ารีใหม่ได้นะครับ เนี่ยมันกดรีใหม่ได้ตลอดนะครับ การรีหนึ่งครั้งก็จะมีอายุประมาณ หกสิบ วินะครับ จนเรามั่นใจว่าเป็นตัวไหนนะครับ แล้วเราค่อยใส่นะครับ อย่างเงี้ยก็คือ M M ใหญ่นะครับ A ใหญ่นะครับ แล้วก็ ห้า แล้วก็ วี เอส นะครับ วี เอส สังเกตว่ามันเป็นตัวเล็กๆ ก็น่าจะก็เดานะครับ ต้องเดาว่าน่าจะเป็นตัวเล็กนะครับ นั่นเราก็ต้องใส่ดูนะครับ Z Y A D หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ M ใหญ่ A ใหญ่ แล้วก็ ห้า แล้วก็ วี เอส ตัวเล็กนะครับ แบบนี้นะครับ ลองใส่ดูนะครับ ถ้าถูกก็เข้าได้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ZyXEL รุ่นนี้ อีกจุดหนึ่งที่ที่มันจะเป็นเขาเรียกว่า feature นะครับนี่ครับ Operation Mode จะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เพิ่มเติมเข้าไปนะครับสำหรับใครที่จะทำ repeater นะครับ ก็ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ อยู่ใน Setting แล้วก็ Operation Mode นะครับ โอเคครับ